สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพัชรพันธ์ชื่อเล่นชื่อน้องเพชรนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงกันนั่นเอง ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับท่านมีแนวคิด ก็คือ หลักเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะคุณครูตำรวจพยาบาลคุณหมอ หรือว่าเกษตรกรสามารถใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงได้แต่วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเกษตรกรก่อนนะครับมีคนอยู่สองคนเขาชื่อนายแดงกับนายเขียว นายแดงปลูกอ้อยเต็มไร่นายเขียวก็ปลูกอ้อยแค่นี้แหละที่เราปลูกลำไยกล้วยข้าวโพดขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกผักสวนครัวสมุนไพรหรือลำไยยืนต้นนายแดงหิวต้องตัดอ้อยไปขาย ได้เงินกลับไปซื้อปลากลับมากินที่บ้าน นายเขียวตกปลาหน้าบ้าน นายแดงป่วยต้องไปโรงพยาบาล นายเขียวป่วยไปหน้าบ้านมีสมุนไพรวันดีคืนดีอ้อยในตลาดราคาตกนายแดงกลุ้มนายเขียวไม่กลุ้มเพราะถึงแม้อ้อยราคาตกก็มีกล้วยข้าวโพดและลำไยที่ราคาดีกำไรได้มาก็เพิ่มไปลงพระแหกมีงานให้ลูกหลานพัฒนาผลผลิตในไร่ นายแดงไม่เหลืออะไรเลยต้องส่งลูกหลานไปทำงานในเมือง นายแดงทำเกษตร เชิงเดียวนายเขียวทำเกษตรปราณีตนะครับ ผมขอสรุปสั้นๆหนึ่งท่อนนะครับก็คือ นายแดงนะครับผมทำเกษตรเชิงเดียวไม่ดีเลยครับแต่นายเขียวทำเกษตรปราณีต
หรือว่าอะไร
หรือเกษตรพอเพียงนะครับหรือหลักเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่ง ให้ทุกคนทำแบบนายเขียวเลยนะครับนายเขียวชนะไปเลยนะครับ นายแดงแพ้ไปเลยนะครับผมในศึกนี้ ซึ่งให้ทุกคนทำแบบนายเขียวเลยนะครับผมก็เพราะ จะได้อยู่กับลูกหลานไปนานไปยืนยาวใช้ชีวิตหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปยืนไปยาวๆนะครับผมมีเงินทองนะครับผม แล้วก็เก็บกักไว้ใช้ในเวลายามจำเป็นนะครับผม ซึ่งสำหรับวันนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ